โปรดระวัง นี่คือคำเตือนจาก Epson ระวัง เครื่องพิมพ์ของคุณอาจจะพังได้ หากคุณไม่ใช้หมึกแท้จาก Epson หลายคนอาจเข้าใจว่าไม่ว่าจะหมึกปลอม หมึกพรีเมียม หรือหมึกเทียบเท่า ในภาพรวมแล้วไม่ต่างอะไรจากหมึกแท้ เพราะสามารถใช้งานได้เหมือนกัน แถมยังมีราคาถูกกว่า แต่สิ่งที่หลายคนอาจลืมนึกถึงไปก็คือ การใช้หมึกที่ไม่ใช่หมึกแท้จากผู้ผลิต จะมีราคาแฝงที่ต้องจ่าย เพราะเครื่องเกิดปัญหานั่นเอง วันนี้มาดูกันชัดๆว่าหมึกแท้จาก Epson ดีกว่าอย่างไร พร้อมพาคุณตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณกำลังใช้หมึกแท้จาก Epson อยู่หรือไม่ หากคุณไม่ได้ใช้หมึกแท้จาก Epson สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง เครื่องพิมพ์จะหมดประกันจาก Epson ทันที สอง เครื่องพิมพ์ชำรุดเสียหาย อายุการใช้งานน้อยลง สาม หมึกเทียบ หมึกพรีเมียม หรือหมึกปลอม จะทำให้หัวพิมพ์อุดตันได้ง่าย และสุดท้ายคือ ให้งานพิมพ์ที่ไม่ได้คุณภาพ งานพิมพ์ไม่คมชัด สีผิดเพี้ยน ถึงเวลาเช็คแล้วว่าหมึกที่คุณใช้เป็นของแท้จาก Epson หรือไม่ เช็คให้ชัวร์เพื่อคุณภาพการพิมพ์ที่ดีที่สุด หนึ่ง ตรวจสอบสติกเกอร์โฮโลแกรมบริเวณหน้ากล่อง โดยสติกเกอร์ที่ปรากฏต้องเป็นสีเรืองทอง เคลือบเกล็ดสีทองคำ สอง ตรวจสอบฉลากวันผลิต วันนำเข้าสินค้า และวันหมดอายุ พร้อมฉลากสคบบนกล่อง สาม ตรวจสอบสภาพกล่องว่าพร้อมใช้งาน ไม่มีรอยฉีกขาด และไม่ถูกแกะมาก่อน สี่ ตรวจสอบอักษรนูน Epson สองจุด จุดที่หนึ่ง ตรงฝาด้านบน และจุดที่สอง ใต้ขวดหมึก ห้า ตรวจสอบอักษรนูน Epson Genuine ที่คอขวดหมึกใต้เขี้ยวล็อก หก ตรวจสอบเขี้ยวล็อกขวดหมึกว่ามีการล็อกพอดีช่องเติมหมึก ไม่ว่าจะบีบหรือคว่ำขวดหมึกพิมพ์ก็จะไม่ไหลออกมา แต่ถ้าไม่อยากยุ่งยาก แค่เลือกซื้อหมึกพิมพ์จาก Epson จากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อดูรายชื่อตัวแทนจำหน่าย อย่าลืมนะครับ ต้องใช้หมึกแท้จาก Epson เท่านั้น เพื่อคุณภาพที่คุณวางใจได้